ครับ จะได้เงินคนละหมื่นบาท ท่านลองคิดดูสิครับบ้านนึงมีคนสามคนห้าคนเจ็ดคนเนี่ยท่านได้สามหมื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่นนะ ถ้าสามารถเอาไปตั้งตัวได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตได้ไปทำธุรกิจใหม่ๆได้นะ ท่านลองคิดดูนะครับว่ามีคุณประโยชน์มากน้อยขนาดไหนอย่างไร
เงินดิจิตอลวอลเล็ต
พ่อทำงานเสร็จแล้วยังเนี่ย
นะครับ
เห็นไหม คุณเศรษฐาพูดเอง ว่าอยากได้ไหมคนละหมื่น
อ้าว
ครอบครัวหนึ่งได้คนละหมื่นคนละหมื่นคนละหมื่น รวมกันเป็นคนละสะเป็นสามหมื่นครอบครัวหนึ่งสามหมื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่นสามารถที่จะสร้างอาชีพได้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงครอบครัวสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลยสามารถที่จะไปสตาร์ทธุรกิจได้เลยคุณพูดเรื่องเงินสด ทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะ คุณทำไมไม่อยู่กับล่องกับรอยอ่ะคุณเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ คุณเป็นนายกรัฐมนตรีนี่จู่ๆทำไมคุณจู้มาน้อยขึ้นดอยอย่างนี้ล่ะ ก็ในเมื่อคุณแจกเป็นดิจิตอลคุณไม่ได้แจกเงินสดแล้วจู่ๆจะไปหลอกประชาชนว่าได้คนละหมื่นคนละหมื่นเอามากองรวมกันเสร็จแล้วเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้เอาไปสตาร์ทเป็นอาชีพได้เอาไปลงทุนเอาไปก่อก่อร่างสร้างตัวได้คุณพูดแบบนี้คุณหลอกประชาชนชัดเจนเลย คุณหลอก แต่ขณะเดียวกันโครงการของคุณคุณท่องวันละสี่รอบเนี่ยคุณบอกว่ามันคือเงินดิจิตอลมันคือโทเค็นมันคือเหรียญ อยู่ใน wallet wallet ก็คือกระเป๋าตังค์และขณะเดียวกันเราจะต้องใช้กันคนละหมื่นเหรียญหมื่นเหรียญนี้ให้เอาไป tap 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 ซื้อของกะปิน้ำปลานู่นนี่ตามร้านรวงต่างๆที่เป็นร้านซึ่งเสียภาษีให้กับรัฐ ซึ่งร้านที่เสียภาษีให้กับรัฐก็เป็นเซเว่นอยู่ทุกตำบลเลยทุกตำบลหมู่บ้านมีเซเว่นขณะเดียวกันตอนนี้มีเจ้าสัวอีกรายหนึ่งกำลังจะไปเอาร้านโชห่วยซึ่งมีอยู่เบื้องต้นประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ร้านค้าปรับให้เป็นร้านโชว์สวยๆเสร็จแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับเซเว่นเล็กๆตามหมู่บ้านที่นี้อัดหนักเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า digital wallet เนี่ย มันจะเข้ากระเป๋าร้านของเจ้าสัว สามสี่ คนในประเทศนี้อย่างเช่นเซเว่นอย่างเช่นโลตัส อย่างเช่น บิ๊กซีอย่างเช่นบิ๊กซีเล็กอย่างเช่น ร้านโชห่วยที่กำลังจะปรับโชว์สวยซึ่งมี มืออาชีพ จากเจ้าสัวคนหนึ่งฉันขี้เกียจพูดชื่อนะเออกำลังจะไปทำอีก สามหมื่น ล้านค้าเพื่อแทรกไปรองรับไอ้ digital wallet ของคุณเนี่ยคุณไปคุณไปรู้จักมักจีกันหรือเปล่า ฉันก็เริ่มสงสัยเพราะว่าวันก่อนตอนก่อนจะรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตอนรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีวันแรกคุณไปนั่งกินข้าวกับเจ้าสัวบนตึกสูง แล้วคุณก็โพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียของคุณเองด้วย คุณโพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียของคุณเองเลยด้วย คุณไปนั่งคุยกัน กินข้าวกับเจ้าสัวผู้นำประเทศนี้ทั้งหมด เสร็จแล้วปุ๊บจากนั้นปุ๊บ ก็มีเจ้าสัวคนหนึ่งก็ออกมาเลยทำเรื่องนี้ สามหมื่นล้านค้าสี่หมื่นล้านค้า แทรกไปตามชุมชนหมู่บ้านเลยไปปรับร้านโชห่วยประจำหมู่บ้านให้รับของจาก ให้รับของจาก จากของเขาอะแล้วก็เอาเข้าร้านตามหมู่บ้าน เออทีนี้ก็กลายเป็นเวทีที่เจ้าสัวเขาเล่นกัน คนหนึ่งเป็นผู้นำซึ่งเป็นเจ้าสัวหมู่บ้านคนหนึ่งเป็นเจ้าสัวขายของอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าสัว สะดวกซื้ออีกคนหนึ่งก็เป็นเจ้าสัวที่กำลังจะไปทำสะดวกซื้อสเปคเล็กอีกคนหนึ่งก็เป็นเจ้าสัว ลักษณะกลางๆประจำอำเภอ